อยู่กับน้องภูมิเกียรติภูมิ
สวัสดีครับ
เราเจอกันเสือสั่งฟ้า
ครับผม
ตอนนี้มีอะไรอยู่บ้างนะ
ตอนนี้สามเรื่องครับก็มี รอยรักรอยบาปขวัญล่าแล้วก็ภูเขาเงาพยัคฆ์ครับรอออนปีนี้หมดเลย
อ๋อ ต้องติดตามดู พี่ตู่จะถามน้องภูมิว่าน้องภูมิ
ครับ
ได้ข่าวว่าทำอาหารอร่อย มีเมนูอะไรแนะนำพี่ตู่ดีวันนี้
ใช่ครับ อ่าก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่แล้วกันอันนี้ผมทำกินเองบ่อย
โอ
ถ้าแบบอลังการก็จะเป็นกระทะเหล็กกระทะจีนแต่ถ้าเกิดไม่ได้เป็นเทฟลอนเป็นกระทะทั่วไปก็ได้
้ ฮ่า อ่าทำกินที่บ้าน
ทำกินที่บ้านแต่ว่าเป็นสูตรพิเศษที่แบบใช้ว่าก๊อปร้านดังมาแล้วกันแต่ว่าปรับสูตรให้เป็นของเราเองเหมือนกัน
อ่า ต้องทำไงบ้าง
ก็อันดับแรกผมจะใช้เนื้อเนื้อไก่เนื้อหมูหรือเนื้ออะไรก็ได้แล้วแต่ที่เราชอบนะเอาขึ้นมาก่อนเราก็ไป หมักกับอ่าซอสฝาเขียวซอสปรุงรสต่างๆแล้วก็ใส่ไข่ขาว
หมักไปด้วย
หมักไว้แป๊บหนึ่งใส่ผงฟูนิดหน่อย
โอ้
นิดหน่อยเท่านั้นนะเพื่อให้มันเหมือนแบบว่ามันจะนุ่มฟูขึ้นมาอ่าไปทอดแล้วพักไว้จากนั้นปุ๊บเราก็ตั้งน้ำมัน
มันจะนุ่มขึ้น อืม
ไฟเนี่ยอยู่ประมาณไฟอ่อนค่อนกลาง แล้วก็ลงเส้นใหญ่ โดยทั่วไปแล้วเวลาเขาทำพวกนี้เขาจะใช้เส้นใหญ่ที่เป็นเส้นสำหรับเส้นผัด
อืม
แต่ภูมิจะใช้เส้นลวกเพราะว่ามันจะบางกว่าหน่อย
อืม อืม
อ่าเราก็ ใส่ลงไปทั้งนั้นเลยขยุ่มเลย แล้วก็รอไม่ต้องรีบแล้วก็พลิกพลิกพลิกไปเรื่อยๆมันจะคล้ายๆเหมือนไข่เจียวหรือแผ่นโรตี
มันจะหนึบหนึบ
ใช่
เป็นแพรแพร
พอเริ่มพอเริ่มสุกเราก็จะเห็นแบบสีเนี่ยมันแบบสีเหลืองทอง ลงไก่ตามลงไป
อืม
พอลงไปเสร็จปุ๊บเราก็ตอกไข่ตามลงไปหนึ่งฟอง
อ๋อ
ปิดฝาไว้แล้วพรมน้ำรอบๆพอยกออกมันจะกลายเป็นไข่เหมือนแบบไข่ออนเซนออนเซนไข่แบบนัวๆละลายละลายอะไรอย่างเงี้ย
พรมน้ำรอบๆด้วย เฮ้ยเทคนิคเธอเยอะอุ้ย
ใช่ประมาณนี้ประมาณนี้แล้วก็เสิร์ฟได้เลยอะไรเงี้ยกินกับซอสพริก
อ๋อ เออเหมือนที่ร้านเลยกินกับซอสพริก
เออแต่ติดติดติดไว้นิดนึงถ้าเกิดว่าตอนผัดเส้นเงี้ยเราตามซอสฝาเขียวลงไปนิดนึงนิดเดียวพอนะให้มันแบบได้กลิ่นมันจะชูรสชาติมาก
เดี๋ยวพี่ตู่ไปทำ
ได้ครับ
ขอบคุณครับภูมิ
รอชมครับผมขอบคุณครับ
ครับ เมนูก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่สูตรเด็ดเคล็ดลับจากน้องภูมิ คนลงครัวบ่อยๆแบบภูมิก็จะมีสูตรเด็ดมาแนะนำเยอะหน่อย อร่อยจริงสูตรนี้ ลองเอาไปทำกันดูนะ ตู่ว่าได้